กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามแลงพี่น้องจ้า มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง หากะพากันขึ้นแต่เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว ยังไฮ่หนึ่ง มันเป็นข้าวมากล้าเกี่ยวยากแน่ ก็เลยยังบ่แล้ว เบิ่งหมากพริก พริกเฮาก็เป็นหมากเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่งาม ยัง เออ หมากอึก็เป็นหมากแล้ว หมากอึก็ขึ้นข้างเป็นหมาก แล้วก็ตอมหมาก หากำลังส่ำกำปั้นพุ้นน่ะ หลายเครือเติบหมากอึ หมากพริกก็เป็นหมากแล้ว แต่ว่าหมากพริกเฮาบ่งามพี่น้อง นี่แหละ เฮาแล้วข้าวนี่แหละ เฮาจั่งสิมาคั่ว เสียหญ้าออก แล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้เพิ่นหดน้ำ ก็สิพอได้กินอยู่ดอก ตาตึกแหพี่น้องเอ้ย ตาตึกแห เอาปลาหากได้แต่ตัวน้อย ได้ตัวใหญ่ ปลาใหญ่อยากกินละปลา ตัวใหญ่มันก็บ่ทันนะ น้ำมันเลิก น้ำปะท่วมหัวยืนมือ ได้แต่ตัวน้อย พอดีพอก้อยนี่แหละ ส่ำ แต่ว่าได้สองสามโตก็สิลาบว่าซั่น ก็โตบ่ใหญ่ ปลาหากะปล่อยปีนี้ ตัวใหญ่มันก็บ่ทันมัน เต้นดงหนึ่งตัวบักใหญ่มันแท้ตัวเดียวก็พอละ แล้วเขาบ่เอา บ่มีผู้เห็น แล้วข้อยไปเอา ตึกปลายามแลงพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ยังบ่ได้แล้วดอก ยังไฮ่หนึ่ง มื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้อฮื้อพุ้นแหละ จั่งสิลงไปป่ายเอาให้มันแล้ว ส่วนนั้น ลูกลงไปป่ายเอาให้มันแล้ว แล้วก็สิปั่น ให้คนมาปั่นเลย เพราะมันแห้งแล้วข้าวก็ ทางนี้แล้วบ่แล้ว คนแล้วบ่แล้ว ทางแล้วเบิดแล้ว ถ่าแต่เข้าตะกร้าแล้วก็ปั่นละบาด สุดท้ายท้ายสุดละบาด เรียบร้อยแล้วบาด มีแฮงประโยชน์หนึ่ง เข้านาปลาแล้วก็มีแฮงประโยชน์หนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลืมบ่เห็นหมากบวบ บวบป้อม แล้วพอดีแกงใส่หน่อไม้ พอดีใส่แกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็มีอยู่พอได้แกง สุดแต่บ่ผู้เจ้าบ่มีเวลาแกง บ่มีเวลาเฮ็ดกิน แล้วข้าวพุ้นละ สิหาแกงแซ่บๆเบิ่งก่อนนะ หน่อไม้ก็ได้ จนเหี่ยว เขาบ่เมานำข้าวนำน้ำพี่น้องเอ้ย หมู่ไปหาเห็ด แม่มีน่ะไปหาเห็ดแกง แม่ต้าก็บ่ได้ไป เป็นหยังจั่งบ่ได้ไป คานำข้าว คานำเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ได้หมากอึเขากะ ได้จับเด้อ จับเด้อ ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระต่อม กระต่อมต้น โอ้ย มีแนวซี่เลย บ่ส่งสิจับแล้วขนาดนั้น นี่แมงไม้ซี่เลย แล้วข้าวอะไรจั่งสิมาเอาฝุ่นเสียหญ้า เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่จั่งสิหดน้ำ หมากหำโป่ง หมากหำโป่งนี่หลายเด้อพี่น้อง <laughs> บางคนเขาเจ้าสิเอิ้นหมากอะหยัง ต้นโทงเทงบ่ ต้นโทงเทง ดีไอเลยพี่น้อง ดีไอ ดีปอด หลายต้น ดีไอ ดีปอด เอาละ ต้นผักอีตู่เฮาก็มันนี่ อะไรสิมาก่นเอามาปลูก ผักอีตู่ก็ได้ หน่อไม้ก็โอ้ย จนเหี่ยว บ่มีเวลาแกงกินนะ จะขึ้นเหี่ยวหน่อไม้ก็ มีแต่เวลาเฮ็ดเวียก เวลาแกงหน่อไม้กินก็บ่มี ความเพิ่นเมานะ ขึ้นใหม่นะ อันนี้บ่เลิกปานใดบ่
โอ้ย แคมมัน
<laughs> ขนาดแคมยังเพียงกี่แหะ อยู่พุ้นท่วมหัวยืนมือบ่จักเนาะค่ะ
โอ้ย ขนาดเห็นคันคูยังหัวยืนมือยังบ่ถึง อยู่นี่ หัวยืนมือ
ได้ปลายังจ้ะ เหนื่อยปลาปาก เอาละ
ตัวเหลืองๆ มันจะ
มันจะจวดไปตา มาเบิ่งปลากันเนาะ เห็นเด้ ปลาเฮากะ
แค่มัน
นี่ พ่อใหญ่อยากกินปลา อยากกินลาบปลา ว่าซั่นก็สิให้พ่อตามาตึกนะ กะซั่นก็ไปนาไฮ่นาก็อยากแล้วพุ้นแหละ พอเลยเนี่ยกะ พอลาบเลยแหละ มันบ่ได้กะ นั่นคำเผื่อเราเมือเฮ็ดกินอีก หญ้ากะโอ้ย บ่มีเวลามาตัดให้งัว นี่แหละเวียกเอาจักรมาแตะแตะไปให้งัว มันหกขนอง ขนองเฮากะหกหกพี่น้องเอ้ย แก่แล้วตัดมาบ่มไหม อันนี้นะอ้อยพี่น้องเอ้ย หกอ้อยซั่น แม่ต้าปลูกอ้อยใส่ ปลูกอ้อยใส่ ได้ให้ลูกกิน จุดปุด ตัวนี้ก็ ตัวนี้ยังได้นี่ น้ำมันได้เบ่งค่ะ โอ้ย ยอดหมากพร้าวเฮานี่พี่ช่างคือแหมกันนี่วะ จักอีหยังกัดมันนี่ งัวทองเขาเจ้ามากัดบ่ เออ ตัวนี้เบ่งคักอีหลีนี่ เพื่อนน้องเมธเพิ่นมาปลูกไว้ ได้บ่ดก ได้ 3 หวี 3 หวีหักเบ่งคัก เบ่งอึ่งเหลืองหมากบักใหญ่
เย็น เย็น เย็น
ตาว่าเกือไก่ก่อน ไปหากินอิ่มมันสิเกือมันน่ะ แล้วข้าวจากสิมาเสียหญ้าหมากพริกนะ เสียหญ้าออกก็เอาฝุ่นมาปก เสียหญ้าออกเอาฝุ่นมาปก ปุ๋ยใส่แล้วก็หดน้ำบาด หดน้ำเพิ่นพอได้กิน ปลูกบ่ได้ครัวพี่น้องเอ้ย ส่ำนี่แหละ มันก็ส่ำนี่แหละ ปลูกบ่ได้ครัว ปลูกถิ่มไว้ซื่อๆ บ่มีเวลาครัวเจ้าของกะ จักเฮ็ดหยังเฮ็ดยา นะ หมากถั่วกะ หมากถั่วกะปลูกถิ่มไว้ หญ้าจนท่วม ถั่วก็ได้ เช้านี่ ผู้สาวสุเพิ่นเก็บก็ได้ 10 มัด ไปเลาะขาย เด็กกองข้าวเฮากะ เออ ต่อออกมาพี้อีก โอ้ย แหย่งมันน้อย เหี่ยสะอยู่พ่อมึงเอ้ย แหย่งน้อย แหย่งกองน้อย จักสิได้ส่ำใดแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าลุ้นรอบสุดท้ายแหละบาด ถ้าแต่เขามากล้า ตากเกือหมูนะ ถ้าแต่เขามากล้าแล้วก็ฮุบเข้ามาแล้วก็ปั่นแหละบาด เบิดมื้อแลง สิได้ถ้าลุ้น สิได้เท่าใด ฮอดบ่ 100 มันฮอดได้ 100 กะ ยามฮอด 100 ซ้ำมาจักแล้ว ตากเกือหมูเลย อันนี้ก็แล้วข้าวก็สิให้น้องเมนมาตัด ตัดหญ้านี่ออกมันหก ตัดออกเบิด เฮาก็จะ ถ้ามีทุนเฮาก็จะเฮ็ดคอกหมูยับออกมาอีก เอาไว้ใส่ลูกมัน จังอึกกระทึก โอ้ ถ้ามีทุนก็สิเฮ็ดคอกหมูน้อยอีกยับออกมาพี่น้องเอ้ย เห็นได้แล้ว สุดแต่อยากเฮ็ด เฮาก็ทุนบ่หลาย สูบน้อยลมบ่แฮง หยังก็อยากเฮ็ด <laughs> อันสิเป็นหมากถั่วยาวพี่น้องเด้ ถั่วฝักยาวเฮาก็เริ่มเป็น ถั่วฝักยาวก็บ่หลายดอก สี่ห้าพุ่ม ตัวนั้นเบิดมันบ่พอแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ มื้อเช้านี่ก็เก็บได้เท่าใด 10 มัด ได้ 100,000 อันนี้ มื้ออื่นนี่สิบ่ได้ปั่น มื้ออื่นมื้อฮือพุ้นแหละ มื้ออื่นเป็นวันพระ อย่าพระมาได้ฝนเอ้ย เห็นมกเห็นใจน่ะได้ เห็นว่ากะ เห็นมกเห็นใจน่ะได้ อย่าฟ้าวตกได้ แล้วให้ทั่วก่อนได้ แม่ต้าล้างคอกหมู ล้างคอกหมูกับเกือหมู ต้าสิเมือก่อนเพิ่น เอาปลามาให้หลานสาวก่อน นางหวานมา เอาปลาให้พ่อต้าตึกปลาให้ พ่อใหญ่อยากกินลาบปลาให้ เฮาสิบ่ได้เฮ็ด สิให้เพิ่นมาเฮ็ดเอง มันค่ำพี่น้องเอ้ย เผื่อตึกเผื่อสิได้ งอหน้างอหลัง ที่ลานอยู่เทิงน่ะก็ยังบ่ทันได้กู้ได้เก็บ มันใส่สิได้แก่ลงมาหม่องเดียวเนี่ย อันนี้แล้วส่ำนี้ก็ว่าหันใจหม่อนแล้ว ได้แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หน่อยพี่น้อง สบายดี